สวัสดีครับ ทา ทา channel พ่อพี่น้องเช่นเคยครับ มื้อนี้พาพี่น้องมากินก้อย ก้อย ก้อย ก้อยขม มื้อนี้มาปลูกอ้อย <laughs> ผมกระเซอะกระเซิงเด้อพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง มา ฟ้าวเพิ่นสิลงก่อน มา มา เมื่อวานบ่ได้ลงคลิป โทษที ขอโทษขออภัยที่ไม่ได้ลงคลิปเมื่อวานนะครับ เบิ่งเอาพี่น้อง เอาผักมาทางพี้ แกงในวูบวาบวูบวาบอยู่นี่ละ เอาขึ้นมา มา เห็นคักๆ บัด โอ้ย คือวูบวาบแท้เนาะ พี่น้องสิบ่ด่าคอบ่เนาะ เฮ็ดเองเด้อนี่ ว่าแบบหั่นห่างๆ แซ่บเสยพี่น้อง เนื้อก็ช่วงหยาบ โห พ่อใหญ่นี่เอาเนื้ออิหยังให้กันเนาะ คือปลูกอ้อย ครั้งแรกในชีวิตในการปลูกอ้อย ขึ้นอ้อย มันมาขึ้นอ้อย อยู่บ้านต้องเฮ็ดทุกอย่าง มันมีเงินมีทองคือเขาเจ้าพี่น้อง ต้องดิ้นรนเด้ ซังกล้องเนาะ มืด ป๊าด บ่ได้กินโดนพิซซ่า จนสิเน่าถิ่ม งานตัว โอ้โห ปวดกรามนะ แล้วเอาเนื้ออิหยังให้ ผมคนเองเนี่ย แต่ว่าให้เพิ่นซอยให้ร้านค้า ตายบ่กูอะ โอ้เนาะ อื้อหือ ปวดกราม อื้อหือ สวนยาง สูนนี่บ่ขาดเนาะ เพราะว่าน่าจะเป็นเนื้อติดเอ็น ติดเนื้อพวกเศษๆ นะ เนื้อแช่ตู้ เฮ้ย มันสิเบิดแล้ว มา โอ้ย สมองไปแล้ว กินบักพริกบักหลายหน่วย จนเผ็ดแล้ว โอ้ย ตายกู มาปลูกอ้อย โอ้ เนาะ พ้อเนื้อหยาบ มีแต่แนวเดี๋ยวเนาะ ก้อยแบบหั่นซอย ซอยห่าง กินจนเผ็ดจะฮ้องไห้แล้ว ลืมกดกล้อง ว่ากันไป ตั้งแต่ของเลย ส่ำนี้พี่น้อง เพิ่นจะลงงานหนีจาก มารับจ้างเพิ่น โอเคครับ ไปละ คลิปหน้าแก้ตัวใหม่ ผิดพลาดบ่ได้กดกล้อง สู้ๆ ครับพี่น้อง